สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับในซีรีส์กดกาชาของช่องผมนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับในเกม Brown Dust นะครับอ่าแล้วแน่นอนนะภาพอย่างนี้นะ ก็คือ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ก็ Brown Dust เรียกว่าได้ rerun เอากลับมาให้ผู้เล่นได้กดกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ก็เป็น collab rerun นะครับของเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ก็ รอบก่อน ผมมาเล่นเกม Brown Dust เนี่ยก็ตอนประมาณ เนี่ยตอนกาชาตอนอีเวนต์นี้มาเนี่ยตอน collab รอบนี้มานะก็คือมาเล่นเกมนี้เพราะอีเวนต์เพราะไอ้นี่เลยนะเพราะ collab รอบนี้เลยนะอ่า ผมมาเล่นเกม Brown Dust เนี่ยก็เนี่ยแหละเพราะ collab เนี่ยแหละนะเออก็เลยเรียกว่าตอนนั้นเพชรมีเพิ่งจะเริ่มเล่นนะเพชรมันมีไม่พอนะก็เลยได้แค่ล็อกซี่ ล็อกซี่ล่างล่างหลักบวกห้าครับแล้วก็ อ่าล็อกซี่ล่างเนี้ยซันคิบัสเนี่ยบวก บวกหนึ่งนะ ส่วน เอลิสนี่ก็ผมได้บวกห้าไปนะแล้วก็ ร่างแมวได้ ไปบวกสามนะอ่า ใน rerun รอบก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ rerun รอบก่อนในในรอบแรกที่มันมา collab รอบแรกครับก็ เกมมันได้เอา rerun กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะก็ถือโอกาสรอบนี้ผมจะมาเก็บผมเป็นสายสะสมพวก collab นะอ่าคือถือตัวมันจะไม่เก่งก็เถอะหรือจะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมจะกดบวกห้าไว้ก่อนนะ <laughs> แต่ว่าถามว่าเก่งไหมก็เก่งในในระดับหนึ่งนะถือว่าไม่แย่นะอ่า แต่อย่าง ล็อกซี่ร่างซันคิบัสนี่ผมว่าไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะอ่าส่วนมากจะมาเก่งที่ร่างหลักแล้วก็ล็อกซี่นี่ค่อนข้างที่จะเอ้ยไม่ใช่ เอเอลิสนี่ผมว่าเก่งเก่งทั้งสองร่างนะอ่า แต่ว่าของล็อกซี่นี่ผมว่าจะเก่งแค่ร่างหลักนะส่วนร่างนี้ผมว่ายังยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะน่าจะไป เน้นในด้านของ พี พี มากกว่านะในในร่างนี้นะ เนี่ยแต่แน่นอนนะถ้าถ้าเป็นสายสะสมผมต้องเก็บนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใน กาชา rerun รอบนี้ผมจะโดนไปกี่ roll นะก็ผมมีตั๋วทั้งหมดอยู่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก ตั๋วนะโอเค เดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะโดนไปกี่ตั๋วแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตู้ช่วงฮาโลวีนมาอีกตู้ช่วงฮาโลวีนนี่ก็น่ากดมากไงอ่า ก็หวังว่าจะโดนไม่เยอะนะ เดี๋ยวดูกันครับ จะโดนสักกี่โลโอ้โหมาถึงก็วืดไปแล้วนะ <laughs> ขอดีๆหน่อยเอ้ามาแล้ว อุ๊ยออกตัวแรกด้วย นั่นไงมาแล้วบวกสี่นะ เอ้ยโอ้โหออกติดเลยเหรอวะ จริงเปล่า <laughs> ครบแล้ว <laughs> ยักคนไป เฮ้ย ยังไงเนี่ยมาคืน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 ทุนล่างล็อกซี่ล่างนี้ไม่เอานะ อย่าอ้าวเอาว่าอ้าวหลุดเลท เวรกรรม ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย อ้าวเฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันออกบ่อย <laughs> เฮ้ยออกเยอะเมื่อกี้นี้แป๊บๆเอาไว้หลุดเลทว่ะ เอ้ามาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันมาทียังวะ เอาละเอาละโอเคโอเคทิ้งช่วงทิ้งช่วงเข้าใจได้ทิ้งช่วง มันคงไม่ดวงดีขนาดเราแบบออกออกติดติดกันหลายๆรอบเนี่ยมันอาจจะมีทิ้งช่วงบ้างนะ เอาแล้วเริ่มเริ่มเริ่มทิ้งช่วงแล้ว เอาแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มมาแล้ว เอาแล้วตอนนี้มันเริ่มเขาเรียกอะไรเรียกกำไรคืนแล้วตอนนี้นะ ตอนนี้มันเริ่มเรียกกำไรคืนจากเราแล้วนะ เอาแล้วเรียกเรียกกำไรมาแล้ว จัดไปดิ เรียกกำไรคืนเน้นๆอย่างนี้ อือจริงๆด้วยเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน มันเรียกมันมันเรียกกำไรคืนยาวเลยวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบวกหนึ่งก่อน อ่ากดไปหนึ่งทีกัน มัน มันจะได้อ่าการันตีพอดีเผื่อมันออกสองตัว <laughs> เผื่อเผื่อเผื่อมันออกการันตีอ่ะอีกอีกอีกอันหนึ่งจะได้แบบว่าเป็นสองตัวพอดี โอ้โหไม่ไม่มีเลย ไม่มีเบิ้ลให้กูเลย มึงคืนกำไรเน้นๆเลยเนี่ย โอ้โหอ่ะแล้วโดนดึงกำไรนะตอนนี้ อ้าวมาแล้วอย่างนี้ดิ เออมันได้อย่างนี้ดิ หลุดเลทอือไอ้ แม่งไอ้ มึงจะเรียกกำไรคืนไปไหนเนี่ย ตู้ที่แล้วก็โดนหมดตัวเลยนะเฮ้ย เออมาหน่อยไม่เอาหลุดเลท
未来、僕が引き。
แม่งเอ้ยอ่ะโอเคยังมาให้ไป <laughs> โอเค ในที่สุดก็ครบไปแล้วนะกะใน อ้าวเชี่ยมันเหลือว่ะ เออว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ้าว ทำไมตะกี้ผมไม่แลกวะ มันครบสองร้อยโลนี่หว่าใช่ไหมจะกดไปอีกทำไมวะ ผมก็มากดแลกการันตีตรงนี้ก็ได้นี่หว่าใช่ไหม
このことは。
เอ้าเพื่ออะไรวะเนี่ยกู กดไปทำกดไปทำอะไรวะเมื่อกี้นี้ เอ้าตะกี้มาแลกตรงนี้เอาก็ได้ฮะเอ้ยลืมว่ะ แม่งไอ้เสียเสียเสีย <laughs> แม่งเสียบัตรฟรีเลยแม่ง <laughs> ตะกี้ผมก็ลืมมากดแลกตรงนี้เอานะเพราะว่ามันมันครบไปแล้วนะสองร้อยโลนะ เอ้ยหรือว่าตะกี้นี้มันขาดวะ เออแต่ช่างเถอะมันครบไปแล้วนะก็เรียกว่าตอนนี้ผมได้ ล็อกซี่แล้วก็เอลิส ทุกร่างครบแล้วนะบวกสองนะอาวุธผมมีแล้วนะอาวุธมีแล้วนะ อ่าอาวุธมีแล้ว เหลือ ยังไงดีวะ เจ๊เจ๊คนนี้ผมก็ชอบมากเลย เนี่ย เจ๊คนนี้ผมชอบมากเลยนะอืมคือแบบ แบบอืมกูจะติดเหลืองไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวถ้าติดเหลืองค่อยลบคลิปทิ้งไปนะคือแบบแก่มากอ่ะดูดิ เดี๋ยวถ้ามันติดเหลืองเดี๋ยวตัดตรงนี้ออกไปนะ เออก็หวังว่าจะไม่ติดเหลืองนะ ก็เรียกว่าเจ๊แกแจ่มมากนะ อยากกดอยู่นะ โอเคก็ไหนๆก็มาแล้ว เอาสักห้าสิบโลแล้วกันนะ ถ้าไม่ออกค่อยว่ากัน เอาสักห้าสิบโลอ่ะ เจ๊เจ๊ก็แจ่มมาก เอาว่า ยังไง อืม พี่เว้นมาทำไมครับพี่เว้น ผมไม่ได้อยากเจอพี่ พี่มาทำไมครับพี่เว้น สงสัยจะไม่ออก โอเคฮะ สงสัยจะไม่มา โอเค เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ สงสัยเจ๊จะไม่ใช่ของผมนะ <laughs> สงสัยเจ๊โชคชะตาเราจะไม่ไม่มีต่อกันนะเจ๊ โอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยวไว้ผมต้องเก็บไว้กดตู้ฮาโลวีนอีกนะ <laughs> ไว้แต่ละอย่างกูจะติดเหลืองไหมเนี่ย <laughs> โอเคก็เรียกว่าจบไปจบไปแล้วนะครับ กับการสะสมนะครับในตู้กาชา collab นี้นะ ก็นี่นะ
それで
มี
私が教える生徒はどちらに？
มีทั้งอาวุธมีทั้งอะไรหมดแล้วนะ
これは期待がいがありそうですね。
ก็เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะ ว่าจะเป็นกาชาเกมอะไรนะ อ่า ก็แต่ถ้าถ้าคิดว่าหลักๆก็น่าจะมีอาจจะมีนิเกะนะ อ่า แล้วก็บาดัสในช่วงฮาโลวีนนะ ก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆกำลังจะกดตู้นี้ก็ใน collab rerun รอบนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ก็หวังว่าจะได้กันตามที่หวังนะ ก็โอเคไว้เจอกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ